สวัสดีจ้า สาวสว่างคนอีสานมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 5 มกราเด้อจ้าเด้อ วันอาทิตย์จ้ามื้อนี้ ตอนนี้ฉันก็อยู่โรงพยาบาล โรงพยาบาลสว่าง พาคุณยายมาหาหมอ อากาศหนาวเนาะจ้ามื้อนี้เนาะ เป็นจั่งใดแน่พี่น้องเอ้ย ลงคลิปไปก็ได้ ติดตามให้แน่เด้อจ้า ยังใหม่อยู่ก็ฝากกดติดตามให้แน่ สาวสว่างคนอีสานนี่ล่ะจ้า ตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาล พาคุณยายมาหาหมอ วันอาทิตย์มื้อนี้เขาเปิดทำการอยู่ อยู่ห้องฟอกไต ศูนย์ฟอกไตจ้า พุ้นแหล้ว 10 โมงพุ้นละจ้า จั่งสิได้ออก เข้าฟอกไตก็ 4 ชั่วโมงจ้า รถบ่หลายมื้อนี้ คนก็บ่หลายปานใด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช อำเภอสว่างแดนดินจ้า กำลังสิย่างไปหาซื้อกับข้าวให้ยาย <coughs> เดินชมบรรยากาศอยู่โรงพยาบาลนี่ละ นี่ละเนาะจ้าเนาะ ต้นไม้อันราชพฤกษ์นี่เพิ่นก็ปลูกไว้ตั้งแต่ พ.ศ. 22 หาซื้อแนวอยู่แนวกินให้ยายก่อน อากาศก็ร่มรื่นดีอยู่เนาะจ้าเนาะ ยามมื้อเช้า อากาศก็สดชื่นสดใสดีอยู่ วันอาทิตย์รถบ่หลาย ตึกเก่าตึกแก่ของโรงพยาบาลแต่ พ.ศ. 28 ตึกเก่าตึกแก่โรงพยาบาลจ้า แต่ฉันเป็นเด็กน้อยอยู่ ตอนนั้นฉันอยู่ ป. 4 นี่ละ ฉันได้มารับเสด็จอยู่ มารับเสด็จ อัน พระบรม เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตอนนั้นก็ พ.ศ. 28 เสาเคารพธงชาติเก่าก็มี ซี้ละจ้า ชีวิตก็ได้ แต่ละมื้อวนๆ เวียนๆ ไป หาแนวเฮ็ดจ้า พี่น้องเอ้ย ซอยกดติดตามให้ฉันแหน่เด้อ ฉันกะเป็นจั่งซี้ละ มันก็วนเวียนไป ชีวิตประจำวัน ไปตลาด ไปโรงพยาบาล ไปหาค้าหาขาย หาค้าหาขายหยังก็คิดอ่านอยู่ โรงพยาบาลเก่า ตึกเก่า แต่สมัยตะกี้ เป็นประตูทางเข้า แต่สมัยตะกี้ ฉันได้เข้ามาทางนี้อยู่ ลูกหลานก็มาเกิดมาออกอยู่โรงพยาบาลนี่ ก็ได้เข้ามานี่ละ แต่ พ.ศ. 34 อาจารย์วัน พระอาจารย์วันรูปเหมือนเพิ่น สาธุ อาจารย์เอ้ย อยู่ดีมีแฮงเด้อ มันต้นอิหยังล่ะจ้านี่ ฉันสิพามาเบิ่งต้นอิหยังนี่ ฉันก็บ่ฮู้จัก ผู้ใดฮู้จักนะบอกฉันแหน่เด้อจ้าเด้อ แหม นี่แหมจ้า เอา เอา ดอกก็งามจ้า เบิ่งแหน่ น่ะ ดอกอิหยังจ้า นี่ต้นมันน่ะ มีหมากพร้อม ต้นอิหยังจ้า บอกฉันแหน่ ฉันบ่รู้จัก นั่นแหม โอ้ย นี่แม่จ้า นี่แม่จ้า มันต้นหยังจ้า ขออนุญาตเด้อเจ้าค่ะ มันก็มีหน่วยนำจ้า นี่หน่วยมันนี่ นี่ หน่วยมันอยู่นี่ ต้นอันไหนนี่ โอ้ย บอกฉันแน่ ผู้ใดฮู้จักแน่นอ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย มันเกิดแต่ พ.ศ. โดนๆ พุ้นเด้นี่ เออ <coughs> พุ้นน่ะ ลูกเต็มต้นอยู่ มันหมากอิหยังน่ะจ้า เก็บหน่วยมันไปให้ยายเบิ่งนำ คือบักตูมนี่ละ เออ คือบักพร้าวนี่แหม โอ้ เอาไปไว้ไสล่ะ เพิ่นสิบ่เห็นบ่ เขาสิบ่ว่าเฮามาลักเอาของหลวง <laughs> คือสิบ่ว่าดอกติ มันหล่นเนาะ เนาะ มันหล่นเว้ย ไปเลาะทางใดอีกบัดนี้เฮา มันเช้าละ มันแต่เช้าอยู่ มีตึกพร้อม ตึกอาคาร ตึกอาคารแต่สมัยโดนๆ พ.ศ. 28 อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ย กดติดตามให้ฉันแหน่เด้อ เห็นฉันถ่ายทำแต่คลิปเดิมๆ เก่าๆ มาสองสามคลิป จักสิไปไส ไปไสนำหมู่บ่เป็น พี่น้องเอ้ย ก็สิแม่นสิหาถ่ายเอาตั้งแต่ต้นไม้ต้นไร ตลาดตาลี ไปจั่งซั้นล่ะซะก่อน มีผู้ใดย่างมานำก้นเฮา เจ้าหน้าที่ โอ้ย อากาศก็หนาว นี่ตึกเก่าพี่น้อง ตึกเก่าเขาเจ้าสิเฮ็ดศูนย์ฟอกไตเด้บาดนี่ เบิ่งแหน่ น่ะ ตึกเก่าเพิ่นสิมาเฮ็ดศูนย์ฟอกไตอยู่นี่จ้า นี่ งบประมาณ 18 ล้านพุ้น เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย แต่สะออนเนาะ คนป่วยหลาย คนป่วยก็หลาย ตะกี้มันเป็นตึกอันนั้น ตะกี้มันเป็นตึกอันห้องพิเศษ เพิ่นสิมาปรับปรุงใหม่บัดนี้ เพิ่นก็สิมาเฮ็ดเป็นอาคารศูนย์ไตเทียม เพิ่นว่า ของพระอาจารย์ทองปาน โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งต้นหมากๆ บัดนี้ <laughs> ป๊าดโธ่ ดกเนาะ แต่สมัยใดพุ้นน่ะ ต้นหมากๆ หมากเต็มต้นอยู่ เพิ่นคือบ่เอาไปเคี่ยวเนาะ มันเคี่ยวบ่ได้บ่ เอ้า โอ้ย ยายเห็นนี่ลาวสะออนเด้อนี่เด้อ พุ้นน่ะ พุ่มดอกไม้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ พุ่มดอกไม้อยู่หลังอาคาร จะมางามแท้พุ้นน่ะ เป็นพุ่มอยู่ โอ้ย แต่สะออนเนาะ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ทางนี้กะต้นไม้ สวนหย่อม เพิ่นสิปรับปรุงใหม่เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ อาคารนี่ อาคารดั้งเดิมนี่เพิ่น <coughs> สมัยฉันเป็นเด็กน้อย ฉันก็ได้มานอนอยู่นี่ โรงพยาบาล มานอนอยู่ห้องพิเศษ ลูกหลานนั่นก็มาเกิดอยู่นี่ละ มาอยู่ห้องพิเศษนำนี่ละ เอา มื้อนี้ก็ถ่ายอยู่ในศูนย์ราชการเด้อจ้าเด้อนี่ คันมีโอกาสก็สิได้ไปหาถ่ายหม่องนั่นหม่องนี่ให้ชมเบิ่งอยู่ มันยังใหม่ ฉันก็ได้ จั่งใดก็ฝากติดตามให้แหน่ ถืกใจบ่ถืกใจจั่งใดก็กดให้โลดจ้า กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ฉันแหน่เด้อจ้า บัดนี้ฉันก็สิไปหาซื้อกับข้าว ไปหาข้าวสู่ยาย ยายลาวก็อยู่ศูนย์ฟอกไตจ้า จะได้ไปหาแนวกินให้ลาวกินก่อนจ้า ฝากกดติดตามด้วยเด้อจ้า สวัสดีจ้า